สมัยก่อนตอนเด็กๆก็ไปกับเซลล์เนี่ยแหละจะเอาน้ำปลาขวดใหม่ไปแล้วก็เอาขวดเก่ากลับคืนแล้วก็หักค่าขวดกันไปอะไรเงี้ยทุกที่ทำอย่างนี้หมดต้องขนน้ำปลาไปขนขวดเปล่ากลับเอากลับมาเราก็จะมีเครื่องล้างแล้วขวดเนี่ยมัน turn มากันไม่รู้กี่รอบแล้วเพราะว่าทุกโรงงานใช้แบบนี้กันหมดแล้วก็มันก็จะมีพวกน้ำส้มสายชูก็ทำแบบนี้น้ำหวานก็ทำกันแบบนี้มันมีน้ำหวานแบบถูกๆที่เอาขวดมาเปลี่ยนเหมือนกันแล้วก็ขายเป็นน้ำแดงน้ำเขียวน้ำอะไรเงี้ยก็เยอะมันก็แย่งขวดกันไปแย่งขวดกันมาแล้วขวดมันก็ turn ไป turn มาจนโอ้โหเป็น10 10รอบขวดก็เก่าเป็นรอยเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาล้างใหม่ล้างใหม่เพราะว่าซื้อขวดใหม่มันแพงไงมันก็ต้องเอามา turn อย่างเงี้ยเหมือนเราขายแต่น้ำอ่ะเพื่อต้นทุนให้มันถูกแล้วพอดีช่วงหลังเนี่ยมันเริ่มมีขวด PET ขวดอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนให้ไปใช้ขวด PET เพราะว่ามันก็สะดวกของเราด้วยเราไม่ต้องเอากลับมานั่งล้างใหม่คือใส่ขวดปุ๊บขายปุ๊บจบลูกค้าก็กินใช้เสร็จก็ทิ้งไม่ต้องมานั่งคืนเก็บลังเก็บขวดขวดแตกขวดอะไรกันอีกวุ่นวายไปหมดเมื่อก่อนต้องมีโกดังเก็บขวดแตกอ่ะเพราะมันมาเนี่ยมันผ่านมาหลายรอบจนมันเปราะแล้วอ่ะบางทีเข้าเครื่องปุ๊บแตกแตกแตกเนี่ยโอ้โหขยะเป็นกองเลยตอนหลังพอเราเริ่มใช้ขวด PET ก็ง่ายขึ้นเยอะแล้วเวลาขากลับเราก็ไม่ต้องบรรทุกด้วยน้ำหนักลดทุกอย่างประหยัดพื้นที่ลงไปเยอะขายขวดปุ๊บจบเลย